สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
มันบ่ได้ช่วยรู้เลย
เจ้าบ่ฮู้บ่เขามีแขวใหม่แล้ว เขาย่ำได้แล้ว ขึ้นไปอันนั้น โอ้โห
เอาเร็ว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 
FC มานะคะ
ยาชื่อนิ้วเขา
FC ที่เคยมาตั้งแต่ตอนที่เป็นแม่ค้าใหม่ๆนะคะ ตอนที่อยู่กกอกนะคะนี่จำได้ FC ท่านนี้ท่านยังได้เหมาหน่อไม้นะคะ เหมาหวายด้วยนะคะ
เอา หัวหน้า
ขออนุญาต
เมื่อวานหยุดเด้เมื่อวานหยุดเด้เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดงานเด้
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนอนเที่ยงก่อน
ทำภารกิจอีกแล้ว
ปวดขา
มีภารกิจลับอีกแล้ว โอ้ยจังซั่นล่ะบัดยามบอกเขาเจ้าบอกว่าให้ยกว่าให้ยกกันนะว้ายได้ครับได้ครับ
ขาแกปวดนะเมื่อวานผมไปซื้อไอ้นั่นมาอยู่
บัดยามจังซี่ล่ะมาปวดขา
โอ้ยเนาะเศร้านี่นะ
ปาดคนเฮ็ดน่ะบ่ปากบ่ติงเลยคนบ่เฮ็ดนี่ว่าเป็นเนาะ
คอยคุ้มงานไหม
คุมงาน
แม่นบ่
มันงานคนละงานน่ะ
อ๋อ
มันงานคนละงานน่ะ
ดูคนทำ
เจ้าบ่รู้เรื่องน่ะเจ้ายาเด้เจ้ายาเด้
คนทำนะไม่พูดไม่จาเลยนะเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากเลย
คอยสิ เจ้ายาเด้คอยแฉเจ้าเด้
แต่โอ้โหเกิดการ
แสหยังไม่มีอะไรเลย
สิมีหยังเจ้าหั่นน่ะ
ไม่มีอะไรจะแฉ
มันทาลกหยาอยู่8 นาทีแล้วก็ไปหานอนเว้น
อุ้ย8 นาทีก็หลาย
ตกเย็นมาแล้วแต่งสุดล่ำลวด
หลายแปดก็ได้หลายหม่องอยู่ได้ล่ะ
มาเช้าดูเลยนะ
มามื้อนี้มาเร็วกว่าหมู่เลย
มาดูมาปวดมาไวด้วยฮะ
กับมึงที่แหละครับ FC ครับผมอยากมีเวลาเดี๋ยวเราไปเฮ็ดคลิป
อ๋อ
ได้เดี๋ยวผมเฮ็ด
เนาะ
ลงคลิปตัดคลิปเลยก็ไม่ได้เลี้ยงเอาไหมฮัมมันไปแล้ว
เออ
เอาระบายออกมาออกมา
โอ้โห
ระบายออกมา
ออกมา
สบายที่เจ้าละ
ระบายมันออกมา พูดให้หมด
ขอพูดบ้างเนาะมืด
แล้วมืดไปแล้ว
เออ
ก็แม่
เออ
แล้วเขาทำอะไรไหม เขาก็เป็นหัวหน้าเนาะ
เอา มันก็ใส่กูหาเล็กกันเลย
ระดับหัวหน้า
ใส่หาเล็กยังบอลยังมันได้เด็กอยู่ มันได้เด็กอยู่
เครื่องไฟเบอร์มันอยู่ข้างใน
อยู่เป็นกำลังใจให้กัน
ไปมีคนยกให้อยู่
หลายคนก็
เฮ้ย
อุ้ยตกใจหมดเลย
โอ้โหหยอกป้าดาเดี๋ยว
อุ้ยนั่นบ่ล่ะเกือบตัว
โอ้ย
ก็วันนี้ติดบล็อกข้างบนเสร็จแล้วก็น่าจะ
มันหล่นลงไปแล้วมืด
เว้นเลขสองแล้วเมื่อเว้นเลขสองแล้ว
อู้เยอะแยะเลขสองอ่ะ
เมื่อกูเห็นเลขสองแล้ว
เราก็ภาวนาให้ฝนตกนะครับผม
เอาภาวนาให้ฝนตกจะได้นอนเวนบ่
ครับผม
สำเร็จ
โอ้โห สุดยอดเลยนะ
ลายต่างไหม
นี่นะคะ ใส่หน้าต่างแล้วสวยเลยนะคะ FC จ๋า
เดี๋ยวเอานี่ลายนอนก่อนหาระดับ
แต่ฝนก็กำลังตกนะคะ ตกปล่อยๆผสมกับลมพัดเย็นๆนะคะ ตกไม่แรงนะคะ บรรยากาศแบบชวนนอนขนาดเลยนะคะ
มันความกว้างลง ไอ้กรอบที่ดำมาบ้างไอ้ดู
เนาะ
พี่กัว
ฝนตกแบบบรรยากาศชวนนอนมากเลยนะคะ
พี่กัวกรอบที่ดำมาบ้างหน่อยไหม
ไป
เป็นกรอบหรือเปล่า
แม่ดาก็
เครื่องดูดอากาศเออแมน
กินข้าว
เพิ่นบอกเอาไว้ทั้งนี้นะ
เสร็จแล้วก็กินยาก่อนนะคะ ค่อยมาทำงาน
เปลี่ยนใจแล้ว
เนาะจะมาทำงานนั่งถอนหญ้า วันนี้บรรยากาศเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยฝนตกไม่แรงนะคะตกพอดีเย็นๆนะคะ
งูมายังไง
ลมแรงแรงนะคะ
อันนี้อะไรครับวนอีกรอบใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยนิดเดียวเมื่อ เอาได้พอดีอ่ะ นี่ได้พอดีเป๊ะ
ประมาณไหนดำน้ำตัว ยังนิ่งซิ่งตัวบัน
ว้ายประมาณนี้ไหมนี่ก็พอดี เอาฝังไปซื้อ ได้ฟังสิเด้ เอาอันนั้นได้น้ำให้ แต้มวะ ไอ้พี่โก้แต้มวะ
มีตั้งอยู่ที่
บ่มันบ่ฮอดไงมันบ่สุดนี่ไงแต่น่ะมันก็สุดแล้วพ่อตั้งพอดี แต้มเอาว่างเบิ้งนี่ ใหญ่บ่ เอาละมาว่างมันเลยได้มาเด็กมาตั้งพอดีอะนะ โอ้บักอันนี้ไง มันว่างให้หรอแม่ บ่เชื่อบ่ฟังกันเลย
เอ้ย
เนี่ยเราต้องตั้งเล็กให้พอดี
เอาดำน้ำมาจับได้บัด
พี่โก้ระดับน้ำให้เมื่อนี้ เดี๋ยวก็จะว่าสร้างมันมีระดับ
น้องน้ำมนต์
ปูนก็ ลงมาไม่ไหว
ลงมาเบิดหั่นล่ะ
เสาร์อาทิตย์น้องน้ำมนต์ก็จะรำงานรำเนาะ จะเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วก็สาบ มีน้องจิโกนะคะที่ช่วยอยู่นะคะช่างดำชิดนะคะแล้วก็บ่าวมืดนะคะบ่าวมืด มาแต่เช้าเลยนะคะวันนี้
โอ้
ช่างดำนะคะ แอนนะคะเนาะที่ช่วยผสมปูนนะคะ แอนก็ช่วยผสมปูน
แล้วป้าดาทำอะไรอ่ะ
ป้าดาก็จะไปนั่งถอนหญ้าค่ะ
เอาไปเมื่อ พ่อไป
เพราะว่างานนี้แม่ดาไม่ถนัด
ต่างแต่ว่าพัฒนา
ต้องไปตอนถอนหญ้าถอนหญ้าในสวนดอกไม้
ไม่ผู้ใดถนัดมันจะเกิดดอก
จ้า
ไม่ใช่จะสิเฮ็ดบ่เฮ็ดเท่านั้นล่ะ
โอ้ตรงนี้คนเยอะแล้วค่ะ
โอ้ยเยอะเขาก็ต้องการคนเพิ่มขึ้นเอาหั่นล่ะ
แม่นบ่
มันไม่ความพอดีดอก
เอา มึงไม่ค่อยอีกแล้ว
อ้าวบ่าวมืดเกิดอะไรขึ้น
ก็บอกให้เคาะแม่
พูดอะไร
พอแล้ว
จิโกก็ผสมปูนอยู่ข้างในนะคะ
โอ้ย
ฝนตกปล่อยๆนะคะ
อย่ามาเถียงสร้างนะ
โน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 จิโกอยู่ข้างในนะ
แกโฟร์แมนน่ะนะ
ครับ
คะ
ได้แล้ว ได้แล้ว นั่งคนนี้ก็จะมาเอาดอก
ไม่ดึงไหม
มันสิตกแตกของเพิ่น งานงอกอีก
เรื่องขึ้นมา
ก็จะส่งปูนให้นะคะน้องจิโกนะคะ
บดันเด้
ตัดอีกนะ93
23
23นะ
ครับ
23หรือ23
23ก็ได้
23นะ
เอาที่คุณสบายใจ
งั้นเอา23ก็ได้จะได้เหมือนกัน
ถ้า23ก็คือกันบ่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เออจนตะเทือเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากชมคลิปถึง 5 นาทีนะคะ
ฮอดบ้าวบ้านหน้านี่เบิ่งช่องบ้าวบ้านหน้าเดี๋ยวจะไปเบิ่งช่องยะไอช่องป้าดาบ่มีหยังให้เบิ่งดอก
กดไลค์เป็น กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เบิ้งซ่องแม่ดาแฟมิลี่ก็จะเห็นผู้บ่าวบ้านนา
บ่มีหยังให้เบิ่งครับบ่มีหยังให้เบิ่งเลยหั่นน่ะ
ก็จะเห็นผู้บ่าวบ้านนานะคะนี่แล้วก็จะเห็นมืดด้วยนะคะนี่ เออ เบิ้งให้บ่าวมืดเด้อนี่บ่าวมืดบอกว่า เป็นกำลังใจให้บ่าวมืดด้วยนะคะ
ก็จะว่าละคอยกับเบิ้งผู้คนนั่นล่ะ
เออจะจำไว้จะบ่ฝากช่องให้ข่อยนำ
เออ ฝาก
จะจำไว้จะจำไว้
เอาฝากซ่องแน่นี่ซ่องหยังซ่องหยังหาบ่เห็นนี่
บ่บอกบ่บอก
ผู้บ่าวบ้านนาบ่ ชิดปากแปรบ่คือว่าเปลี่ยนแล้ว
ข่อยบ่บอกเจ้าดอก
เอาบ่บอกก็หาบ่เห็นแล้วเนาะ
เห็นบ่แสดงว่าจะบ่เบิ่งช่องข่อยได้นี่
โอ้ยข่อยกระเบิ้งอยู่ข่อยหาว่าเห็นเด้อพี่น้องเด้อ FC
FC จะเบิ่งช่องเราได้เราบ่ฮู้จักช่องข่อยนะ นั่นเราหาบ่เห็น
เราเปลี่ยนดู
ช่องเพิ่น ช่องเพิ่นดังขนาดนี้ยังหาบ่เห็น
เราเปลี่ยนดูแล้วหายากยาก
มันบ่งบอกถึงว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจเฮาเลย
โอ้ยเบิ่งอยู่ แอบซองอยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ